มาต่อกันที่บูธของ Xpeng นะครับ ผมได้รับชื่อยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วออกเสียงว่า Xpeng นะครับ ส่วนชื่อในประเทศจีนที่เขาทำตลาดเนี่ยก็อ่านว่าเสี่ยวเผิงสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกที่จะทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Xpeng G6 ส่วนในมอเตอร์โชว์เนี่ยยังไม่มีการประกาศราคานะครับ ก็ ทางทีมงานก็ รอราคากันอยู่เหมือนกัน แต่มีข้อมูลที่แน่ ๆ ว่าจะมีการทำราคา 2 รุ่นย่อยก็คือรุ่น Standard Range และรุ่น Long Range เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงช่วงของการจำหน่ายจริงนั้น เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของตัวรถกันก่อน หลายคนอาจจะเห็นแล้วล่ะครับจากสื่อท่านอื่นว่าภาพรวมของตัวรถเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ ตัวของ G6 เนี่ยจะมาพร้อมกับเส้นสายที่เป็นส่วนโค้งมนเป็นหลักนะครับ เราแทบจะไม่เห็นส่วนที่เป็นเหลี่ยมคมของตัวรถเลย นี่ด้านหน้าของตัวรถนะครับ จะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบนี้เลย เส้นตรงยาว แล้วก็คั่นกลางด้วยโลโก้ตัว X ของทางค่าย ส่วนไฟ Headlight เนี่ยนะครับจะอยู่ตรงนี้เลย นี่เป็นไฟ LED projector ข้างละ 2 ดวง นี่ก็ประมาณนี้เลย ข้างหน้านี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ ประมาณ 4 จุด 4 จุดด้านหน้า ส่วนกันชนหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงา นี่ประมาณนี้เลย ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของตัวรถกัน ด้านข้างของตัวรถนี่ก็จะมีตรงนี้ก็จะมีคำว่า Xpeng และก็มีกล้องทั้งด้านหน้าและด้านข้าง ต้องบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์มากถึง 31 จุด แล้วก็กล้องเนี่ยเยอะมากๆซุ้มล้อของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้ดำหมดนะ มันก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็มีแถบสีดำ แบบเล่นให้มีกิมมิคนิดหน่อย ส่วนยางเนี่ยนะครับมาพร้อมกับ Michelin Pilot Sport EV ซึ่งเป็นยางสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ แม็กขอบ 20 นะครับเนี่ยลายนี้เลย 5 ก้านปัดเงาสี two-tone สวยงามมาก โอเค ขยับมาอีกนิดนึงครับ นี่ ประตูของรถมาพร้อมที่เปิดแบบ pop-up กระจก frameless กระจกเป็น 2 ชั้นนะครับอะคูสติก ข้างในก็จะเป็นแบบเบาะปรับไฟฟ้า ในเวอร์ชั่นที่นำมาโชว์อยู่เนี่ยนะครับ ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายนะ อย่างที่บอกเพราะว่าเขายังไม่ได้มีเวลา ทำตลาดในประเทศไทยที่แน่นอน แต่ผมคาดว่าอาจจะอยู่ที่ประมาณช่วงไตรมาสที่ 3 ประมาณนั้น รถที่มาโชว์ตัวก็เลยยังเป็นเวอร์ชันพวงมาลัยซ้ายอยู่ กระจกด้านหลังยังเป็นไม่ใช่ acoustic glass นะ เป็นกระจกชั้นเดียว ส่วนด้านหน้าเป็นกระจก 2 ชั้น ตรงนี้เป็นช่องชาร์จไฟ รองรับทั้ง AC และ DC นี่เขาเสียบชาร์จไว้อยู่ อ้อมมาด้านหลัง เราจะเห็นได้ว่าเส้นสายของตัวรถเนี่ย ค่อนข้างมีความโค้งมนนะ คือทุกอย่างมีความโค้งมนหมดเลย มันก็เลยทำให้ดูมีความลู่ลมมากๆสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ นี่ไฟท้ายเป็นแบบนี้เลย เส้นตรงยาวสวยงามมาก แล้วก็มีตัวอักษรคำว่า Xpeng ด้านหลัง แล้วก็โลโก้ G6 หรือ G6 นี่ด้านล่าง มาพร้อมกับ diffuser สีดำแล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคัน อันนี้น่าจะเป็นไฟตัดหมอกหลังนะ ตรงนี้ ประตูด้านหลังเปิดด้วยระบบไฟฟ้า นี่เปิดมาแบบนี้เลย ด้านหลังมีลำโพงนะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างให้สองข้าง แล้วก็มี power outlet มาให้ด้วย ด้านล่างน่าจะเป็นที่เก็บของครับ น่าจะเป็นที่เก็บของสำหรับ ชุดปะยางฉุกเฉิน แล้วก็สามารถเก็บสายพวก emergency charger ได้ สายชาร์จฉุกเฉินนั่นเอง ก็กว้างขวางครับ กว้างขวางด้านหลัง โอเค ก็มีประมาณนี้ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านี่ สำหรับราคาจำหน่ายเนี่ยยังไม่มีออกมานะครับ จากที่ผมสอบถามเนี่ยยังไม่มีราคาออกมา แต่มีข้อมูลไกด์ออกมาในเรื่องของราคาก็คือรุ่น Standard เนี่ยจะราคาไม่เกิน 1.5 ล้านบาท ส่วนรุ่น Long Range เนี่ยอยู่ที่คาดการณ์ว่าประมาณ 1.7 ล้านบาท โอเค เดี๋ยวเราดูภายนอกกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ โอเคครับ เรามาดูภายในของตัวรถกันต่อ โอ้โหต้องบอกว่าภายในค่อนข้างหรูหรานะ เพราะว่าเขาวาง segment ของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ไว้อยู่ในระดับพรีเมียม ก็โดดเด่นด้วยหน้าจอ 14.9 นิ้วนะครับ คิดว่าประมาณนั้น 14.9 นิ้ว ส่วนหน้าจอแสดงผลการขับขี่ด้านหน้าเนี่ยประมาณ 10.25 นิ้ว พวงมาลัยของรถนะครับ เป็นแบบทรงวงรี นี่ สองก้านทรงวงรี แล้วก็ตรงนี้มันดูใหญ่ๆไปนะ มันก็ทรงแปลกๆดี แปลกดี แต่ก็ การจับนี่ก็กระชับดีครับ เป็นปุ่ม multifunction นี่ คล้ายๆของ Tesla นะ การสั่งงานเนี่ยก็จะเป็นรูปเรื่องคล้ายๆของ Tesla ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยการปรับเมนูต่างๆ นี้มันเขาก็ออกตัวนะว่า Xpeng เนี่ยเขามี inspiration มาจาก Tesla อย่างรุ่นนี้เขาก็จะมาเป็นคู่แข่งของ Tesla Model Y เนี่ย เราสามารถปรับเนี่ยเห็นไหมดูดิเซนเซอร์ของเขาแบบคือค่อนข้างแบบตรวจจับได้อย่างแม่นยำนะเนี่ย ภาพรวมเนี่ยอยู่ในฮอนะเขาก็จะเห็นคนเดินไปเดินมาเต็มเลย แล้วก็ข้างหน้ามีรถด้วยเนี่ยก็มีรถข้างๆ ที่จอดข้างเราอยู่เนี่ยก็เป็น Xpeng G6 อีกคันหนึ่งเอ้ย เจ๋งนะ เจ๋งเลย โอเค เดี๋ยวส่วนระบบเนี่ยเราผมจะมารีวิวให้ละเอียดอีกทีหนึ่งในรอบต่อไป เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของตัวรถกันก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย 2 ตำแหน่งสามารถชาร์จได้ 2 เครื่องแล้วก็ที่วางแก้ว 2 ช่อง ตรงนี้สามารถเปิดออกมาได้เป็นที่เก็บของ โหลึกนะ ลึกเลยสามารถเก็บของจุได้เยอะพอสมควร แล้วก็คอนโซลกลางนี้เป็น double layer นะ เป็นแบบ 2 ชั้นข้างล่างเนี่ยก็เก็บของได้ แล้วก็มีช่องต่อ USB Type A แล้วก็ Type C ให้อย่างละช่อง สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ด้วย กระจกสำหรับแต่งหน้านะ มีไฟให้ด้วย ทั้งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ตำแหน่งของผู้ขับขี่นี่ มีลำโพงด้านบนให้ด้วย วัสดุส่วนใหญ่นะ เป็น soft touch เป็นแบบ เป็นนุ่มหมดเลย คือมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเห็นถึงความพรีเมียมของรถนะครับ เนี่ยมีการเดินด้ายตะเข็บสีขาวตัดกับสีดำ แล้วก็ตรงนี้มีคิดว่าน่าจะมี Face ID ด้วย มีกล้องสำหรับตรวจจับคนขับ น่าจะตรวจจับความเมื่อยล้าของคนขับ แล้วก็ จดจำใบหน้าของคนขับด้วย เดี๋ยวรายละเอียด ตรงนี้เดี๋ยวเราพูดถึงกันอีกทีนึง แล้วก็ สวิตช์ของประตูรถนะครับ มันจะไม่มีการดึง เหมือนรถทั่วๆไป มันจะเป็นสวิตช์แบบไฟฟ้านี่คือกดปุ่มนี้ปุ๊บประตูก็จะเปิดออกไป นี่ ก็ปิดออกมา แล้วก็ถ้าเราจะลงก็กดปุ๊บนะประตูก็จะเปิดออก โอเค ด้านหน้าก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันอีกทีหนึ่ง หลังจากที่ลองนั่งด้านหน้าแล้วเรามาต่อกันที่ด้านหลัง ก็ประตูสวิตช์ประตูเหมือนกันนะ ด้านหน้ากับด้านหลัง ความแตกต่างก็คือด้านหลังเนี่ยกระจกเนี่ยก็จะเป็นกระจกชั้นเดียวนะ ไม่ใช่กระจกกันเสียง acoustic glass ด้านหลังค่อนข้างนั่งสบายนะ คือมีความโปร่ง มีความโล่ง เหมือนเรานั่ง Tesla Model Y เลย มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง กระจก Panoramic Glass Roof เต็มบานเนี่ย มันทำให้รถดูมีความกว้าง มีความโปร่ง ด้านหลังสามารถ นั่งได้ 3 คน แล้วก็นี่มี ที่พักแขนให้ด้วย แต่ไม่มีที่วางแก้วนะ น่าเสียดายอยู่นิดเดียวนิดเดียว ถ้ามีที่วางแก้วมาให้ด้วยเนี่ยก็โอเคเลย หรือว่ามันมีอ่ะ มันซ่อนอยู่ปะ ไม่น่าจะมีหาแล้วไม่มี เบาะค่อนข้างนุ่มนะครับ แล้วก็นี่คือ legroom นี่เหลือเยอะมาก แล้วก็ headroom เนี่ยก็ เหลือๆเลย มี ที่จับตรงนี้แล้วก็เหมือนจะเป็นไฟด้วยนะ ตรงนี้นี่ไง เป็นแบบสัมผัสนะ เป็นไฟส่องสว่างนี่ ตรงนี้มีสองข้างเลย ฝั่งนี้ก็มี ออปชันค่อนข้างเยอะนะ ตรงนี้เป็นลำโพง ส่วนใหญ่เป็น soft touch ครับ เนี่ยเป็นวัสดุบุนุ่มหมดเลย เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ ด้านหลัง โอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่องสเปคของขุมพลัง แล้วก็เรื่องของราคาคาดการณ์กันต่อเลยครับ ในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนะครับ สำหรับเวอร์ชันที่ทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยผมได้ข้อมูลมาว่าใน ช่วงเริ่มต้นเนี่ยตัวรถจะถูกทำตลาดใน 2 รุ่นย่อยก็คือรุ่น Standard Range และรุ่น Long Range ด้วยขุมพลังขับเคลื่อนเนี่ยจะมาพร้อมกับขุมพลัง 296 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 440 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง โดยเวอร์ชั่นที่จะทำตลาดตอนแรกเนี่ยจะมีเฉพาะ มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้น อัตราเร่งของรถจาก 0 ถึง 100 เนี่ยทำได้ใน 6.6 วินาที ความเร็ว top speed ของรถเนี่ยอยู่ที่ 202 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในรุ่น Standard Range เนี่ยนะครับ แบตเตอรี่ของรถจะมีความจุอยู่ที่ 66 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถเดินทางได้ไกลประมาณ 580 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ขณะที่รุ่น Long Range เนี่ยขุมพลังเท่ากันที่ 296 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 440 นิวตันเมตร แต่มีการเพิ่มความจุแบตเตอรี่เป็น 87.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่จะช่วยให้รถสามารถเดินทางได้ไกลถึง 755 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ในส่วนเรื่องของราคาเนี่ยนะครับทาง Xpeng ที่จะจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยทางค่ายยังไม่ได้เปิดเผยราคาออกมา แต่มีราคาไกด์ออกมาว่าในรุ่น Standard Range เนี่ยราคาจะไม่เกิน 1.5 ล้านบาท ขณะที่รุ่น Long Range เนี่ยราคาก็คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ไม่ไกลกันมาก อาจจะอยู่ที่ 1.65 ถึง 1.7 ล้านบาท ก็ประมาณนี้ครับ ต้องถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันมากกว่า 31 จุด มีเซ็นเซอร์ LiDAR มาให้ถึง 2 ตำแหน่ง ก็ต้องมาดูกันต่อว่า Xpeng จะเปิดทำตลาด Xpeng G6 ในประเทศไทยเมื่อไหร่ จะทันภายในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้หรือไม่ ถ้ามีการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้งครับ และนอกจากนี้นะครับ Xpeng บูธของ Xpeng นะครับ นอกจาก Xpeng G6 แล้ว เรายังมี นี่เขามี นำอากาศยานมาโชว์ด้วยผมไม่แน่ใจว่า ตัวเนี้ยเรียกว่าอะไรแต่ก็พอมีข้อมูลว่าเป็นบริษัทในเครือของ Xpeng เหมือนกันว่าเขามีการพัฒนาแท็กซี่ แบบอากาศยานเนี่ยเขาก็มีการนำเทคโนโลยีมาโชว์ด้วย ยังไม่แน่ใจว่า <laughs> เขาจะมีการจำหน่ายเมื่อไหร่นะ ในต่างประเทศอาจจะใกล้แล้วแหละในประเทศจีน เพราะว่าเขาผ่านกฎหมายเรื่องของอากาศยานแบบนี้ ค่อนข้างไปไกลกว่าประเทศไทยของเราแล้ว ก็เดี๋ยวถ้ามีการอัปเดตข้อมูลยังไง เดี๋ยวผมจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งโอเคสำหรับบูธของ Xpeng ก็ไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมเรื่องของราคาเรื่องของสเปครถยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง เราไปบูธต่อไปเลยครับ